สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวของอังเดร เยอร์มัคหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดียูเครนนะครับได้กล่าวถึงการพูดถึงแผนชัยชนะของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนในช่วงกล่าวสุนทรพจน์ที่สภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาครับว่าคำเชิญร่วมนาโต้ของยูเครนถือเป็นส่วนสำคัญของแผนชัยชนะที่เซเลนสกี้นั้นพัฒนาอยู่เราต้องมีข้อได้เปรียบในสนามรบเพื่อบีบให้ปูตินนั้นยุติการสู้รบพันธมิตรต้องหยุดการรุกคืบของรัสเซียได้ในทุกทิศทางโดยไม่ต้องกลัวถึงภัยคุกคามของรัสเซียอีกต่อไป อังเดร เยอร์มัคระบุว่านับตั้งแต่เริ่มการรุกรานเต็มรูปแบบของรัสเซียยูเครนได้เพิ่มการผลิตอาวุธถึงหกเท่าแต่ยูเครนยังขาดทรัพยากรเทคโนโลยีและเวลาในการผลิตตนขอเรียกร้องให้พันธมิตรของเราเพิ่มและเร่งดำเนินการส่งมอบแพ็กเกจความช่วยเหลือด้านการทหารอุปกรณ์ป้องกันทางอากาศโดรนอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ระบบระยะไกลและกระสุนปืนใหญ่ตามที่ยูเครนนั้นให้ลำดับความสำคัญส่งไปให้กับพันธมิตรรวมถึงให้พันธมิตรนั้นเพิ่มการลงทุนในด้านการผลิตอาวุธของยูเครนนอกจากนี้ยังมีเรื่องการอนุญาตให้โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียและการใช้สินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้เพื่อสนับสนุนการทำสงครามของยูเครนต่อไป ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวมีการรายงานข่าวว่าได้มีการเขียนถึงแผนชัยชนะดังกล่าวเรื่องของการโจมตีด้วยอาวุธระยะไกลของนาโต้เข้าไปในแผ่นดินรัสเซียการเพิ่มความช่วยเหลือด้านการทหารรวมถึงการเงินการยอมรับยูเครนเข้าร่วมนาโต้เพื่อเปิดใช้งานข้อที่ห้าตามกฎบัตรพันธมิตรนาโต้และการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องสำหรับการรุกรานภูมิภาคครูดซึ่งแผนการเหล่านี้เจ้าหน้าที่ตะวันตกจำนวนมากไม่เห็นสิ่งใดที่เรียกได้ว่าเป็นแผนแต่กลับมองว่าเป็นเพียงรายการของความปรารถนาหรือว่าความต้องการจากฝั่งยูเครนที่ร้องขอจากชาติตะวันตกเท่านั้น เจ้าหน้าที่รายหนึ่งของประเทศตะวันตกที่ไม่เปิดเผยชื่อระบุว่าไม่มีจุดที่น่าสนใจหรือว่าน่าประหลาดใจใดๆในแผนการของวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้และไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของเกมอย่างร้ายแรงเช่นเดียวกันว่านี่ไม่ใช่แผนเต็มรูปแบบที่คาดว่าเซเลนสกี้จะอธิบายในการยุติสงครามอย่างไรทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้เขียนบอกว่าโดยรวมแล้วการประเมินแผนชัยชนะของเซเลนสกี้ของเจ้าหน้าที่ตะวันตกนั้นดูไม่สดใสความรู้สึกมองโลกในแง่ร้ายถูกมองเพิ่มมากขึ้นขณะที่ความขัดแย้งยังคงยืดเยื้อต่อไปอย่างชัดเจน ทั้งนี้ในการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ได้กล่าวว่าสงครามจะยุติลงในวันใดวันหนึ่งแต่ไม่ใช่เพราะการเบื่อสงครามและไม่ใช่เพราะการยกดินแดนบางส่วนให้กับรัสเซียไปยึดครองแต่เพื่อยุติความขัดแย้งด้วยสงครามครั้งนี้ไม่อาจสงบลงได้ด้วยการเจรจาแต่จำเป็นต้องมีการลงมือทำโดยทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ละเมิดบรรทัดฐานของกฎระเบียบระหว่างประเทศไปหลายข้อรัสเซียจึงจำเป็นต้องเข้าสู่สันติภาพเท่านั้นซึ่งนั่นคือสิ่งที่จำเป็นเพื่อบังคับให้รัสเซียนั้นเข้าสู่สันติภาพในฐานะผู้รุกรานเพียงรายเดียวในสงครามครั้งนี้และเป็นผู้ละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติเพียงรายเดียวเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่อังเดร เยอร์มัคหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดียูเครนนั้นได้พูดถึงแผนการยูเครนที่จะยุติสงครามหนึ่งในแผนชัยชนะของพวกเขาก็คือการที่ยูเครนนั้นเป็นสมาชิกของนาโต้เพื่อบังคับใช้กฎบัตรข้อที่ห้านั่นก็คือหากว่าชาติสมาชิกนาโต้นั้นมีภัยสงครามบรรดาชาติอื่นๆนั้นจะต้องเข้าให้การช่วยเหลือทางทหารในทันทีนี่เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องถา Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถา Internews ด้วยครับ